สวัสดีค่ะ
ตอนนี้หนูจะ หนูจะคั้นส้มผัก
นี่
อันนี้คือล้างแล้วเรียบร้อย ล้างแล้วเรียบร้อยวิธีคั้นเด้อพี่น้องค่ะ แล้วก็จะใส่เกลือค่ะ
ใส่เกลือ
ใส่เกลือแล้วก็น้ำตาล นิดนึง
จ้ะ
น้ำตาลนิดนึงนะคะปรุงเครื่องเลยค่ะ น้ำตาลนิดนึงแล้วก็ขาดไม่ได้
ผงนัว
ขาดไม่ได้คือแป้งนัว ถ้าขาดอันนี้มันสิว่าอร่อยเด้พี่น้อง
อืม
เนาะ ขาดอันนี้มันจะไม่อร่อยจ้า นั่น ก็ไม่ได้ใส่ใส่หลายมากมายเด้ บัดนี้ที่เราจะใส่ก็คือปรุงเครื่องทุกอย่างแล้วก็จะใส่อันนี้เอาน้ำนิดนึง เอาน้ำมาใส่นิดนึง อ๋อ นี่ค่ะ ต้องใส่ข้าวเหนียวน้ำเด้ นี่ค่ะ ต้องใส่ข้าวเหนียวนะแล้วก็จะคั้นเลยค่ะ เพราะว่าเราใส่หมดทุกอย่าง
อืม เอาอะไรลูก ตักเอาเลยลูก ตักเอา
คั้นนี่มัน
แม่เอาโค้กขวดหนึ่ง
ค่ะ
โอนได้ไหม
โอนได้ค่ะ สแกนก็ได้ค่ะ
เท่าไหร่จ๊ะ
ยี่สิบบาทจ้า
บาท
ถ้าใส่น้ำแข็งยี่สิบห้าบาท
ได้ไม่เอาหนูมีน้ำแข็ง
อ๋อ หยิบเอาเลยค่ะโค้ก
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อาจจะเกลือไม่พอ
ทำอะไรอ่ะ
คั้นส้มผักจ้า
อ๋อ
คั้นส้ม
หอมดอง
คั้นส้มผักผักดองบ้านๆอร่อยนะ
เท่าไหร่
เนี่ยค่ะ
แบบว่าเอาไว้กินกับแบบส้มตำข้าวเหนียวไว้แอมนี้เหรอ
สามสิบห้า ยี่สิบสามสามห้า
ข้าวเหนียวกับป่น
กิน
น้ำพริกไง
กินกับป่น
พริกป่นปลา
แล้วโค้ก
ปลาทู
ทู
เย็นไหมอะแม่
คะ
เย็นไหมโค้กอะ
มันอยู่ข้างล่างๆอ่ะ เลือกเอา
ข้างล่างถึงจะเย็นเหรอ
ลองลองจับจับดู เย็นไหม
เออมันเหมือนมันไม่เย็นเลย
เย็นไหม
ต้องใส่น้ำแข็งที่อยากเย็น อยากให้เย็นมากก็ต้องใส่น้ำแข็ง
หนูมีน้ำแข็งอยู่หน่อยอะ
เออถ้าแป๊บซี่เย็น
ได้
หนูโอนตังค์แล้วนะ
จ้า อยู่ในอยู่นั่นน่ะเขาเอาไว้เอาอะไรทำอยู่
ตอนนี้ยังไม่ได้ไหว้ใช่ไหม
ยังไม่ไหว้แม่
ขั้นมันเขาเข้ากันก่อนพี่น้อง
ของเธอเท่าไหร่
น้ำแก้วหนึ่งครับยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า ทอนไหมเนี่ย ทอนสิบห้า ทอน อ่ะ เอาเนาะ
ส้มผักกับอ่ากะหล่ำ พี่น้องส้มผักกับกะหล่ำ
ซื้อน้ำสองแก้วครับ
ครับ ทอนเลยครับเออ
แซ่บปะ จะแซ่บบ่
จะแซ่บ เป็นตาแซ่บไหมท่านผู้ชม ทำกับเองกับมือนะคะ คั้นเองกับมือ
คั่นเองกับมือ มื้อก็กินได้พี่น้อง พรุ่งนี้ก็กินได้เลยตอนเที่ยง คั่นส้มผัก
<laughs> คั้นส้มผัก
แซ่บยั่วๆเด้อพี่น้องเด้อ
ขอถุงไหมครับ
ยิง
ฮะ
มีถุงไหมครับ
มีจ้ะ ดึงเอาเลย
เอามาน้ำมาใส่นี่ ตามไปด้วยมันเข้ากันแล้วเราก็ต้องใส่น้ำเข้ามา เออ
น้ำเปล่าสามขวดครับ
จ้ะ
น้ำไม่พอใส่น้ำ
เอาจักบาทนี่
อ่ะอ่ะเอาน้ำให้แม่เนี่ยน้ำเทใส่ข้าวสารให้แม่เนี่ยบิดบิด
อะไรไม่บอก
เออเทใส่นี่ให้เรา
อะไรนี่
เทใส่นี่
หลายบ่
เออเทลงเลยเทหมด เทให้เต็มมัน เออเอา
เอาจักบาทนี่นะ
น้ำแข็งบอกห้าบาท
ยังไม่ท่วมเลย ที่เหลือไหนที่เหลือ
อยู่นี่
น้ำที่เหลือ
แม่ครับมีน้ำส้มไหมครับ
ใส่อีกเลย
น้ำส้มมีอยู่นะไปแม่ น้ำส้มเราไม่มีเนาะ น้ำส้มไม่มีลูก ได้
มันจะไม่นัว ว่า
จ้า
พอดี ต้องชิมน้ำมันก่อน ไม่นัว ใส่เกลืออีก ก่อน ชิมดูอีกก่อนนะ เพราะว่ามันไม่นัวมันจืดจืดจืด
ขาดอะไร
เป็นตาแซ่บบ่เด้อเป็นตาแซ่บบ่แม่
อืม
แซ่บ อันเป็นเราแซ่บมืออื่น มืออื่นกินกับแกบ
ไปใส่นอกปามนาด
แกบได้เลยมืออื่น
อืมมื้ออื่นก็แซ่บแล้วไปไปเปิดอยู่พัทยาเลยบ่
น้ำไปซีมเด้อ
อุ้ยไกลครับ รอรอไป รอไปสารคามปิดวง
ฮะ
รอไปสารคามปิดวง
วงใช่ไหม
ก็นั่นไปปิดวงไงค่อยไป
สี่สิบ แม่ครับ หืม
มีเวลา
แม่
ปิด
แม่ปิดคลิปก่อน
เอาพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่เพราะว่าคั้นแล้วเป็นแล้วมื้ออื่นกินได้ สำหรับส้มผัก โอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้คลิปหน้ายังเบิ่งกันไหมขอบคุณค่ะ